กาแฟสดครับพี่น้อง กาแฟสด รถคันนี้เพิ่นดัดแปลงเป็นเป็นรถกาแฟสดครับนะครับมอไซค์เพิ่นเฮ็ดดีดีครับนะครับสุดยอดเลยครับร้านขายกาแฟครับโอ้สุดยอดเลยครับรถคันนี้ครับ รถขายกาแฟงามหลายครับนะครับด้านหน้าครับ ด้านหน้าครับรถขายกาแฟครับ สวยงามครับคันนี้ครับเพิ่นก็ขายพวกอเมริกาโน่โน่น้ำผึ้งเอสเปรสโซ่คาปูชิโน่มอคค่าลาเต้คาปูคาราเมลครับลาเต้คาราเมลครับนี่ครับเป็นรายการกาแฟครับครับสุดยอดเลยครับรถคันนี้ครับเป็นดัดแปลงเป็นรถขายกาแฟครับเป็นประเภทหลายครับครับด้านข้างเพิ่นครับสุดยอดเลยครับเพิ่นครับโอ้มีกล้องวงจรปิดต่างหากครับเพิ่นเฮ็ดระบบไฟครับดีหลายครับขายหลายอย่างครับเพิ่นเฮ็ดไฟแสงสว่างให้มันน่าเบิ่งน่าชิมน่ากินดึงดูดลูกค้าพร้อมครับไฟแสงสว่างนะครับกะพริบพร้อมครับเป็นการเรียกลูกค้าแบบหนึ่งครับเบิ่งด้านหน้ารถครับเป็นมอไซค์ครับบ่รู้ว่าเป็นร้อยห้าสิบครับร้อยห้าสิบซีซีล่ะผมว่าครับเป็นลูกสูบครับพี่น้องครับเบิ่งนะครับอันนี้ครับล้อใหญ่เลยครับนะครับล้อมันครับด้านหน้าครับเฮ็ดได้สวยงามครับการออกแบบรัก Coffee Love Coffee พี่น้องครับเบิ่งเลยครับออกได้สวยงามครับเบิ่งด้านข้างครับพี่น้องครับเพิ่นก็จะปิดกั้นเลยครับแต่ว่าเปิดได้คือเก่าครับเพิ่นเปิดสองด้านก็ได้ครับถ้ามีลูกค้ามาสองฝั่งทางครับก็จะเปิดสองด้านครับเป็นมอไซค์สวยงามครับคันนี้ครับพี่น้องจะมีไอเดียพัฒนาหรือว่าต่อยอดเพิ่มขึ้นได้พี่น้องครับไปเฮ็ดขายทางบ้านเรางานบุญงานบุญต่างๆครับบุญบวชบุญกฐินบุญผ้าป่าบุญผะเหวดครับหรือบุญต่างๆพี่น้องเอาไปขายนำงานบุญบ้านเราพี่น้องครับดีหลายครับพี่น้องครับสวยงามครับคันนี้ครับนี่ครับบรรยากาศรถขายกาแฟพี่น้องครับสวยงามครับคันนี้ครับโอ้ผมยังชอบเลยครับผมอยากไปเฮ็ดอยู่พี่น้องครับอยากไปเฮ็ดอยู่ครับขายกาแฟขายน้ำต่างๆครับน้ำชาเขียวชาไข่มุกครับนี่ครับสวยหลายครับ บรรยากาศเพิ่นขายกาแฟ เป็นรถสวยงามครับพี่น้องครับข้างในรถครับ รถดัดแปลงได้สวยๆครับ มีหม้องเติมน้ำมันผมบ่แน่ใจว่าตรงนี้เป็นเติมน้ำมันบ่พี่น้องครับผมว่า คือเปิ่นเติมน้ำผมบ่แน่ใจครับตรงนี้ครับน่าจะเป็นหม้อน้ำ อืมทางหน้าน่ะเป็นหม้อน้ำครับแต่ว่าอันนี้ผมบ่แน่ใจครับ เอาไปไว้ข้างนอกเลยครับ ตรงนี้ครับ พี่อาจเป็นน้ำมันได้พี่น้องครับเติมน้ำมันตรงนี้ครับ ตรงนี้ผมบ่แน่ใจครับตรงนี้ สำหรับ อ่าเป็นตัวปั่นน้ำ กาแฟได้บ่ครับตัวนี้ครับ เป็นชุดของมันได้บ่ครับพี่น้องครับ นี่ครับพี่น้องครับ พี่น้องที่ชอบคลิปนี้ ในการนำไอเดีย ค้าขายหาอยู่หากินแบบอีสานบ้านเราไปเฮ็ดกินทางบ้านเราได้พี่น้องก็กดแชร์กดติดตามกดถูกใจเป็นกำลังใจให้ด้วยครับเด้อพี่น้องครับคลิปนี้บ่าวช่องขอสวัสดีครับ